สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาพบปะกันยามแลงแรงๆนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องนะครับ คอกวัวบ้านๆนะครับ คอกวัวบ้านๆเฮานะครับผม น้องๆมันก็กินยงกินหญ้า พักผ่อนเรียบร้อยนะครับเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับที่แวะมาส่งกำลังใจครับผม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ที่จังหวัดอุบลนะครับผม ฟาร์มเสี่ยวอนนะครับเสี่ยวอน Channel ครับผมฟาร์มวัวเสี่ยวอนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ งัวสวยๆงามๆเลยพี่น้อง พันธุ์บราห์มันเบิดพี่น้องนะครับ ตัวนี้แดงบาเล่นี่แดงบาเล่ ตัวนี้หน่อยนะครับ เลือดลอยครับผม นะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะครับเนาะ หูยาวนะครับ สวยๆงามๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆ หญ้าที่เฮาเกี่ยวเกี่ยวหญ้ากินธรรมดาธรรมดาเด้อพี่น้อง หญ้าเฮาเกี่ยวให้กินธรรมดาธรรมดานะครับ นี่ครับพี่น้อง หญ้านำคันแท้พี่น้อง นะครับ เกี่ยวหญ้าธรรมธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้อง สวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ กินหญ้าเกี่ยวพี่น้องเพราะว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะเฮาหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วมันบ่มีหม่องผูกหม่องล่ามนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาให้ รับชมนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา ไอ ควายควายผมก็มีนะนะครับ แต่ผมมีควายเหล็กนะครับผม ควายเหล็กควายเหล็กนะครับ นี่ละพอได้แก้หญ้าพี่น้อง ควายเหล็กนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้อง ทุ่งนาบ้านนอกนะครับผม ขอบคุณนะครับที่แวะมาส่งกำลังใจครับผม สวยๆงามๆนะครับ ยามมื้อแลงตะเวนจะลับฟ้าแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม ทุ่งนายามเย็นนะครับ ขอบคุณมากมายครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากมายครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ครับ